ตอนที่แล้วในเหนือจดใต้ The Series นัทและน็อตได้ออกเดินทางจากเหนือสุดแดนสยาม ขี่ผ่านจังหวัดลำปาง แพร่ และมานอนพักค้างแรมกันในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนที่จะเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เพื่อออกตามหาดอกพญาเสือโคร่งในเส้นทางฝุ่นแห่งภูลมโล พร้อมกับพักค้างแรมกางเต็นท์กันในดงสน และออกสำรวจความอัศจรรย์ของธรรมชาติในเขตอุทยาน ที่สร้างความประทับใจไม่รู้ลืม แต่ด้วยเวลาที่เรามีอยู่อย่างจำกัด นัดกับน็อตเลยได้ออกเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลก ไปยังภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อทดสอบรถ All New Honda Forza 350 และรีวิวขุมพลังเครื่องยนต์แบบใหม่ ESP Plus บนเส้นทางอันแสนท้าทายสำหรับมือใหม่อย่างน็อตก่อนที่จะลงสู่ภาคกลาง เพื่อไปเที่ยวหนึ่งในจังหวัดที่มักเป็นเพียงแค่ทางผ่านสำหรับนัดและเข้าพักในจุดกางเต็นท์สุดคูลริมทะเล ได้ดูหนังกลางแปลงแบบย้อนวัยไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้วล่ะครับ ยังไงรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปให้ได้เลยนะ ความสนุกกับการเดินทางกำลังรอพวกเราอยู่ สวัสดีเพื่อนร่วมเดินทางทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็จะออกเดินทางขี่ผ่านไปยังภูทับเบิก แต่อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนว่าคลิปนี้เราจะมาแนะนำรถที่ผมและน็อตใช้ขี่กัน ให้ทุกคนได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งไหนๆเมื่อกี้ผมก็ปรับชิวให้ดูกันแล้ว ก็ต้องขอพูดถึงชิวหน้าแล้วค่อยพูดถึงขุมพลังเครื่องยนต์ของ All New Forza 350 ว่ารุ่นนี้เขามีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงกันบ้าง ในส่วนของ windscreen หรือว่าชิวหน้านั้น จากที่ทุกคนได้เห็นเวลาที่ผมขับปรับขึ้นมาเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยว่าเขามีการปรับเปลี่ยนจากรุ่นเดิมที่สูง 110 มิลลิเมตรมาเป็นความสูงถึง 150 มิลลิเมตรซึ่งเหมาะกับคนตัวสูงอย่างผมที่สูง 178 เซนติเมตรเวลาที่ปรับสูงสุดก็จะรู้สึกได้เลยว่า ลมที่ปะทะช่วงหัวเนี่ยลดหายไป แต่ก็ไม่ได้ถึงกับไม่โดนเลยนะครับ ก็ยังมีโดนอยู่บ้าง แต่สำหรับคนที่สูงไม่เกิน 170 เซนติเมตรผมคิดว่าลมน่าจะแทบไม่ได้แตะหัวเลยนะครับ ถือว่าเป็นชิลที่ปรับมาได้สูงและใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆ คือปกติถ้าเราไม่มีชิวหน้าสูงแบบนี้ และตัวกับหัวของเราต้องปะทะลมนานๆ บอกเลยครับว่าอาจจะปวดคอกันได้ แต่ถ้ามีชิลสูงๆให้ใช้ ก็จะทำให้เราไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป กับการที่จะปะทะลมเวลาขับขี่ทำความเร็วในระยะทางไกลแบบนี้ครับ ในการขี่ออกจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าไปยังภูทับเบิกก็ต้องบอกเลยว่าเส้นทางนี้อาจไม่ง่ายเท่าไหร่นักสำหรับมือใหม่ เพราะเป็นถนนที่มีโค้งเยอะและทางลาดชัน ซึ่งก็จะต้องใช้ทักษะในการขับขี่ค่อนข้างมาก และกำลังของรถก็ต้องดีด้วยเช่นกัน ดังนั้นผมก็เลยมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ขับขี่และป้ายยากัน นั่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ ที่ผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ขี่ออกมาจากกรุงเทพไปเหนือสุดแดนสยาม เจ้าเครื่องยนต์ของ All New Forza 350 ก็เอาอยู่ทุกสถานการณ์ เรียกว่าเป็นที่สุดในทุกนิยามตามที่เขาบอกไว้จริงๆ ซึ่งถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดูคลิปที่เราขี่จากกรุงเทพเชียงราย ตอนขึ้นทางชัน 18% กันที่ภูหลงถัง หรือว่าดูคลิปตอนก่อนหน้านี้ที่เราขี่ลุยเข้าป่าไปภูลมโล ส่วนตัวผมรับรู้ได้เลยว่าเครื่องแรงดีขึ้นมาก บิดเป็นมาบิดเป็นมา เพราะเจ้า All New Forza 350 นี้ เขาไม่ได้มีแค่การอัพ CC เท่านั้น แต่เขาได้มีการยกเครื่องใหม่หมดจด เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่า ESP Plus 4 วาล์ว 330 cc บิดแรงมันขึ้นกว่าเดิม สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเครื่องยนต์ ESP Plus นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ผมจะขอเล่าความลับที่ทำให้รถรุ่นนี้มันแรงกว่ารถคันอื่นในคลาสเดียวกัน นั่นก็คือภายในเครื่องยนต์แบบ ESP Plus ที่มีระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด PGM FI 4 จังหวะ แบบ Single Overhead Camshaft ที่ตัวลูกสูบมีการปรับให้ใหญ่จาก 72 มิลลิเมตรเป็น 77 มิลลิเมตรพร้อมมีการเคลือบสารที่เรียกว่าโมลิบดีนัมช่วยลดแรงเสียดทานทำให้การทำงานขึ้นและลงของตัวลูกสูบ นุ่มและ smooth มากยิ่งขึ้น มากไปกว่านั้นตัวก้านก็ยาวขึ้นจาก 68 มิลลิเมตรเป็น 70 มิลลิเมตรเรียกได้ว่ารุ่นนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวขึ้นกันเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังมีการเปลี่ยนแปลงแคร้งใหม่ มีระบบที่เรียกว่า Piston Oil Jet คอยฉีดน้ำมันหล่อลื่น ลดอุณหภูมิของตัวลูกสูบทำให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น แต่นอกจากเจ้าตัวเครื่องยนต์ที่มีการอัปเกรดใหม่แล้ว ในส่วนอื่นๆของ All New Forza 350 เขาก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของท่อไอเสีย ที่มีการเปลี่ยนแปลงของดีไซน์ใหม่ทำให้มีการรีดไอเสียได้เร็วขึ้น รักษากำลังเครื่องยนต์ได้ดีขึ้น และหม้อกรองอากาศใหม่ ออกแบบให้อากาศเข้าไว มีขนาดใหญ่ที่ 5.5 ลิตร รวมไปถึงหม้อน้ำที่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากรุ่นเดิมที่อยู่ด้านข้าง ย้ายมาอยู่ด้านหน้าทำให้การระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น การขับขี่ของเราก็จะ smooth มากยิ่งขึ้น คือตอนนี้เราขี่กันยาวๆมาเกินกว่าครึ่งประเทศกันแล้ว ก็ต้องบอกว่า พวกเราไม่เจอปัญหาอะไรใดๆเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์เลยแม้แต่น้อย มีแต่ขี่เพลินรู้สึกสนุกสบายใจ แต่เดี๋ยวไว้ตอนท้ายของทริปเหนือจดใต้ในครั้งนี้ ผมจะมาสรุปให้ฟังกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เรากลับเข้าสู่การเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับ
แวะถ่ายรูปหลังจากเรื่องตื่นเต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อ จะไปชมเส้นทางของภูทับเบิกกัน ซึ่งครั้งนี้เราไม่ได้มาแบบเที่ยวจริงๆจังๆนะ กับเส้นนี้แค่พาขี่ชมถนนแล้วกัน บอกไว้เลยว่าทางลงโหดเหมือนกันนะ ทางฝั่งนี้ <laughs> รอดูกันค่อยๆขี่ไปกัน <laughs> โอเค
จริงๆแล้วผมเองก็ไม่ได้มาที่ภูทับเบิกน่าจะเกือบ10 กว่าปีได้นะครับ ก็ครั้งนี้เหมือนได้กลับมาแวะชม ความสวยงามของพื้นที่แห่งนี้ เพราะหลังจากที่ ภูทับเบิกนะครับกลายเป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีคนมาเที่ยวกันเยอะเนี่ยผมก็เลยไม่ได้มาเลยเพราะรู้สึกว่าคนมากันเยอะเกินไปละแต่ไม่แน่ครับวันใดวันหนึ่ง ผมอาจจะขี่มาเที่ยวที่ภูทับเบิกอีกก็เป็นได้ ในส่วนของฟีเจอร์สุดล้ำอย่าง HSVCs ที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนที่แล้ว ก็ต้องบอกว่าผมใช้ประโยชน์จากเจ้าสิ่งนี้อยู่เป็นประจำเลยละครับ อย่างเช่นการที่ผมจะต้องหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด เพียงแค่กดที่แป้นซ้ายมือเพื่อเลือกการนำทาง ก็จะมีให้เราดูเลยว่ามีอยู่ตรงไหนกันบ้าง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแวะเข้าปั๊มเพื่อเติมน้ำมันกันแล้วล่ะครับ เอาละเติมน้ำมันกันเสร็จแล้วเราก็กลับเข้าสู่เส้นถนนสระบุรีลมสักบอกเลยว่าเส้นนี้ก็ต้องวิ่งกัน ยาวๆไป แสงพระอาทิตย์ก็จะเริ่มลับ ลาเราไป ในไม่ช้านี้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลา 5:46 น.แล้วตอนนี้แสงสวยมากๆดูตรงยอดปลายภูเขาตัวนู้นสิครับ มันเป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆนะเวลาที่เรา ขี่มอเตอร์ไซค์และได้ดู แสงพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ครับ โดยเฉพาะถนนโล่งๆด้วย โหวิวดีมากๆเลย ขณะนี้เวลา 19:44 น.นะครับ เดี๋ยวเรามาแวะเติมน้ำมันกันอีกเล็กน้อยแล้วกัน
E20 200ครับ
เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาที่เราต้องลุยกันต่อนะครับกับการเดินทางไป หาที่พักสำหรับคืนนี้กันจะไปกันถึงไหนก็รอดูกันเลย ขณะนี้เวลา 20:22 น.เรายังคงอยู่บนเส้นสระบุรีลมสักและถนนก็มืดเอาเสียมากๆเลยล่ะครับ ไปกันต่อ 21:13 น.เราก็มาสู่บนทางหลวงหมายเลข 1นะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นซ้ายมือเราก็จะออกไปทางจังหวัดนครราชสีมาได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเส้นนี้ไปทางถนนมิตรภาพเหมือนตอนที่เราขี่จากกรุงเทพไปจังหวัดน่านกันนะครับ ขณะนี้เวลา 21:40 น.ก็ถือว่า ห่างจากการเติมน้ำมันครั้งก่อนประมาณเกือบ2ชั่วโมงเลยนะครับ โดยปกติแล้วพวกเราก็จะหยุดพักทุกๆ2ชั่วโมงหรือว่าขี่ไป100กว่ากิโลอะไรประมาณเนี้ย
E20 200ครับ
และการเติมน้ำมันของพวกเรานะครับเราก็จะพยายามเติมทุกๆครั้งที่เราขี่ไปเกินครึ่งถังเราก็จะเติมกลับมาให้มันเต็มเท่าเดิมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยจะมีปั๊มน้ำมันอีกเมื่อไหร่เติมแบบนี้ไว้อุ่นใจกว่าครับ หลังจากที่เราขับขี่บนทางหลวงหมายเลข1มาได้สักพักข้างหน้านี้นะครับเราก็ต้องเลี้ยวเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข345กัน ซึ่งเราก็มาอยู่ในจังหวัดปทุมธานีแล้วนะเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าเราเลยสระบุรีมาแล้ว ขี่ไปขี่มาขณะนี้เวลา 23:49 น.เราก็เข้ามาสู่แถวแยกจอมทองกันแล้วนะครับนั่นก็คือจังหวัดกรุงเทพนั่นเองโอ้โหเรามาอยู่ในกรุงเทพแต่เราจะไม่กลับบ้านไปนอนกันเพราะเป้าหมายในการนอนของเราคือการไปนอนปั๊มนะครับคนอะไรบ้านดีๆมีไม่นอนแต่ว่าอยากจะไปนอนปั๊มนะครับสาเหตุที่เราจะนอนปั๊มก็คือว่าเราจะอยากไป ใกล้สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะตื่นเช้ามาแล้วไม่ต้องมาเจอเรื่องของปัญหารถติดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เหมือนว่าตอนนี้เราจะเจอปัญหาสุดคลาสสิกเหมือนเดิมแล้วคือที่นี่เขาไม่มี PT Max Camp ให้เรานอนนะครับ แต่เอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปออกตามหาสถานที่นอนของเรากันต่อเลยดีกว่า ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน 48 นาทีตอนนี้เราก็กำลังเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามกันแล้วล่ะนะครับ สงสัยเราคงได้นอนกันที่จังหวัดแห่งนี้แหละ <laughs> หลังจากที่ตอนแรกกะว่าจะนอน สมุทรสาครอะไรอย่างนั้น หลังจากที่เราขี่เลยป้ายยินดีต้อนรับมาไม่ไกลก็ได้พบกับ ปั๊มแห่งนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าเขามี PT Max Camp ให้เราได้กางเต็นท์นอนกัน แต่ที่นี่เขาจะเป็นที่พักแบบไหนนั้นรอดูกันเลยดีกว่าครับ
แต่เตียงมันน้อยไงนี่ แต่เราไม่ได้ใช้เตียงไม่เป็นไร ดีคนน้อย
เมื่อแสงพระอาทิตย์สาดส่องนะครับ เราก็ได้เวลาไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าวกัน เพื่อที่จะทำตัวให้พร้อมก่อนจะออกเดินทางกันอีกครั้ง และเมื่อคนยังต้องกินข้าว รถของเราเองก็ยังต้องเติมน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะมีพลังในการขับขี่ไปเที่ยวกันต่อในวันนี้ และไหนๆเราก็มานอนใช้ที่พักที่นี่เขาแล้วนะครับ เราก็ต้องเติมน้ำมันอุดหนุนเขาหน่อยกันแล้วกันนะ
E20 150ครับ
เรามาบิดปุ่มสตาร์ทปุ๊บ แล้วก็ขี่กันไปปั๊บ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมชอบในตัวรถ All New Forza 350 คือเขาเป็นระบบ keyless ที่เราไม่ต้องเอากุญแจมาไขจิ้มกันไปเลย แค่พกอยู่กับตัวไว้ใส่กางเกง แล้วก็สตาร์ทได้อย่างง่ายดายเลยล่ะครับ ยินดีต้อนรับสู่อำเภออัมพวา อำเภอบางคนที ที่แห่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น2อำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆ แต่เราจะไปที่ไหนกันบ้าง เรามาออกเที่ยวไปพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับสถานที่แรกที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ก็มีชื่อว่าวัดบางกุ้ง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ในเขตตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ซึ่งนอกจากนี้นะครับ เมื่อเราขี่เลี้ยวเข้ามาในวัดเนี่ย ก็จะเห็นไปเลยนะว่า เหมือนกับเป็นค่ายทหารน่ะ คือซ้ายขวามีรูปปั้นต่างๆของนักรบในสมัยก่อนเนาะ ก็ที่นี่นะครับเขาเคยเป็นค่ายทหารเรือที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็ทรงโปรดเกล้าให้ยกกองทัพเรือมาตั้งที่ค่ายบางกุ้ง โดยสร้างกำแพงล้อมรอบวัดบางกุ้งให้อยู่กลางค่ายเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นที่เคารพบูชาของทหาร จุดเด่นของที่นี่ก็คือพระอุโบสถที่มีความเก่าแก่และถูกปกคลุมทั้งอาคารด้วยรากของต้นโพ ต้นกลาง ต้นไกรจนทำให้ที่นี่เนี่ยถือเป็นหนึ่งในอันซีนของจังหวัดสมุทรสงครามกันเลยทีเดียว เที่ยววัดบางกุ้งเสร็จเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งจุดกันต่อนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอลดชิลลงมาเพื่อรับอากาศเย็นๆของลมให้พัดเข้าตัวสักนิดหนึ่งพอถ้าเราเปิดชิลในระหว่างขับขี่ที่ไม่ได้เร็วมากนักเนี่ยมันก็อาจจะร้อนได้นะครับ การลดชิลลงก็ช่วยทำให้เรารู้สึกเย็นขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับสถานที่ที่เรากำลังไปณตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโบสถ์ทางศาสนาคริสต์ที่เรียกว่าสวยงามเอามามากเลย เมื่อกี้เราไปวัดพุทธกันละ เรามาอาสนวิหารพระแม่บังเกิดกันบ้างดีกว่านะครับ คือต้องบอกเลยว่าวิวที่นี่เนี่ยเหมือน อยู่ต่างประเทศเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาหาที่จอดรถแล้วเข้าไปชมความสวยงามข้างในกันบ้างดีกว่านะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าอาสนวิหารคืออะไร ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นโบสถ์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานที่เนี่ยเล็กใหญ่ไม่สำคัญ แต่สำคัญที่ว่าต้องมีอาสนะหรือว่าที่นั่งที่เป็นบัลลังก์ ตั้งเด่นเป็นสง่าในอาสนวิหารนั้นๆ อย่างที่นี่นะครับก็จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือของเรา ซึ่งสวยงามมากๆ ใครอยากจะเข้ามารับชมเนี่ยก็ลองติดต่อกันไปที่คุณครูที่ดูแลสถานที่นี้กันได้เลยนะครับ ได้รับชมความสวยงามของทั้ง วัดพุทธและโบสถ์คริสต์กันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ออกเดินทางไปอีกหนึ่งจุดหมายของเราในวันนี้ โดยที่นี่นะครับก็จะเป็นที่ที่เราจะพักค้างแรมกันด้วยแหละนะ ขณะนี้เวลา 14:32 น.ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรี ก็ เป็นสถานที่ที่ถือว่าคุ้นเคยอย่างหนึ่งเวลาที่เรามาเที่ยวหัวหินบ่อยๆ อำเภอชะอำประจวบคีรีขันธ์ตรงไป ขณะนี้เวลา 15:26 น.ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเราก็มาแวะเติมน้ำมันกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับ
2200ครับ
เติมเสร็จเราก็มาแวะทานข้าวกันก่อนที่จะออกเดินทางไปอย่างเป้าหมายของเรากันต่อ ขณะนี้เวลา 17:51 น.เราก็ได้ดูท้องฟ้าสวยๆกันบนถนนอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าจังหวัดประจวบเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีถนนยาวที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นการขับขี่ของเราก็จะยาวนานกว่าจังหวัดอื่นหน่อยแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เราก็ เข้าใกล้เป้าหมายของเราเต็มทีแล้วครับ ที่จะได้ไป กางเต็นท์นอนพักกัน ขวามือนี่ก็คือวัดอ่างทอง โอ้โห สวยงามทองอร่ามมีช้าง2ตัว อยู่ด้านหน้าด้วยแหละเนาะ และขณะนี้เราก็เป็นการเลี่ยงออกมา จากถนนหลักแล้วนะครับ เอาชิลลงหน่อยแล้วกัน จะได้เจออากาศเย็นสดชื่นกันไป นี่ก็เป็นข้อดีนะครับของการที่รถมีสวิตช์ปรับขึ้นลงของชิลได้ตามต้องการเลย โอ้โห ตอนนี้ดูวิวข้างหน้าของเราสิครับ ทั้งท้องฟ้าแล้วก็ภูเขาข้างหน้าสวยงามมากๆ ซ้ายมือนี้ก็มีพี่นักวิ่งกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็โบกมือบายบายทักทายกันไปเนาะ ขณะนี้เวลา 18:06 น.เรามาถึงชุมชน บ้านทางสายแล้วนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าตอนที่ผมเจอสถานที่อย่างเนี้ยบน Facebook นะ คือเราหาข้อมูลเนาะ แล้วก็เห็นเลยว่ามีให้กางเต็นท์ริมทะเล แล้วก็ได้เรียนรู้วิถีชุมชน ได้สนับสนุนคนในพื้นที่ เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับผมมากๆนะครับ เลยทำให้ตัดสินใจมาพักกันที่นี่ในคืนนี้ และอีกอย่างนะครับ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เราไม่ได้แบบ คาดคิดมาก่อน ว่า เขาจะมี การจัดกิจกรรมแบบนี้ในวันนี้นะครับ ที่เราเดินทางมาถึงด้วย พอมาถึงนะครับ เราก็ทำการเช็คอินจ่ายตังก่อนที่เราจะออกไปหา จุดที่สามารถจะกางเต็นท์ ริมทะเลได้ ที่ผมรู้มาเนี่ยคือที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำหลากหลายมากนะ เดี๋ยวเราไปคุยกับลุงเจี๊ยบกันดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง
แต่ว่าผมเคยอ่านดูว่า มีกิจกรรมแบบพาไปตกหมึกไปดำ
ก็เริ่
น้ำดูปะการังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มมีแล้วตอนนี้เริ่มปล่อยได้ก็เป็นตกหมึกกับดำปะการังแต่ว่าเที่ยวกับชุมชนนี่ยังเลย
อ๋อ
เพราะเที่ยวกับชุมชนมันต้องไปกับชุมชนมันเป็นโปรแกรมของชุมชนพาแว้น
ชุมชนพาแว้นปั่นจักรยานเหรอครับ
ก็ ไม่เป็นรถซาเล้ง
ซาเล้งอ๋อ
ก็ซิงซาหน้าเต้าลมพาไปดูปูก้ามลาไปกินห้อยนางรมชมวิวพวกเขาแล้วก็เข้าดูวิถีชุมชนแล้วก็กลับมากินอาหารพื้นถิ่นอันนี้เป็นโปรแกรมแต่มันงดตอนไอ้กิจกรรมเนี้ย
โอ้
มันดังมากเลยช่วงปี62อ่ะ62 6 62อ่ะ
อืม
พอโควิดมามันนั่นไม่ได้ก็เลยเงียบไปเพราะกลุ่มตัวเล้งตอนนั้นมีเกือบ20คันแหละ
โอ้
คนจองทริปเนี้ยเยอะที่จะไปดูปูกล้ามด้าไปกินห้อยนางรม
โอ้
อันนี้ก็คือไปดูปูตัวเล็กๆที่มีสีกล้ามมันจะเป็นสีแดงที่ชมพูตัวกล้ามใหญ่ตัวเล็กอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นฤดูเนี้ยเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
เป็นมันพันดื้นมาเลยอะต้องไปนั่งเอากล้องจับเงียบๆแล้วมันจะขึ้นมาเล่นที่หน้ากล้องมาตะกายกล้อง
ว้าว ฤดูเนี้ยนะครับ
เนี่ยแล้วฤดูน้ำหลากเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้มันลงกลางคืน
อ๋อ
มันต้องช่วงอีกเดือนกว่า2 เดือนนะมันลงกลางวัน มันลงกลางวันนะปูมันก็ขึ้น พอน้ำมันขึ้นปุ๊บปูมันก็จะลงรูแล้วมันก็จะอะไรมันเคลือบปล่อยสารอะไรของมันนะน้ำมันก็ไม่ลงรู ช่วงฤดูนึงมันก็อยู่มัน5-6 เดือนอยู่ใต้ทะเลเลยไม่ขึ้นเลย ปูผมอยู่โอเคเดี๋ยวผมไปจัดการตรงนู้นกัน <laughs> ยังไม่เรียบร้อย
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่เกม
ครับ
และแล้วแสงพระอาทิตย์ก็เริ่มจะลาลับโลกไป ผมและน็อตก็ได้ทำการกางเต็นท์เพื่อที่จะมีที่หลับพักนอนในสำหรับคืนนี้ ก่อนที่เราจะไป รับชมหนังกลางแปลงตามคำชวนของ ลุงเจี๊ยบ ถือว่าเรามาได้ถูกวันมากๆ ที่สำคัญเขายังมีข้าวหลามขายให้เราได้ลองกินด้วย ก็อร่อยมากๆครับ เป็นบรรยากาศที่พิเศษสุดๆเลยสำหรับการเดินทางเหนือจดใต้ในครั้งนี้ เช้าวันใหม่ที่บ้านทางสาย ที่นี่เขามีกิจกรรมให้เราได้ทำบุญตักบาตรกัน ก็หวังว่าผลบุญกุศลในครั้งนี้จะช่วยทำให้เราขับขี่เดินทางได้อย่างปลอดภัย และทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วงด้วยนะครับ นอกจากนี้ที่นี่เขายังมีอาหารเช้าให้กับเราด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโจ๊กเนาะ แล้วก็เครื่องดื่มอย่างโอวัลตินกาแฟ หลังจากที่ผมได้อาบน้ำทานข้าวเสร็จ ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับลุงเจี๊ยบ ถึงที่มาของการจัดตั้งพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนแห่งนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีเป็นคลิปท่องเที่ยวที่บอกเล่าเรื่องราวแบบละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นการเดินทางจากภาคเหนือสู่ภาคกลาง ก่อนที่เราจะเข้าสู่ภาคใต้กันในตอนถัดไป
ตอนต่อไปนี่เหนือจดใต้ The Series ระหว่างการเดินทางจากประจวบคีรีขันธ์เข้าสู่ชุมพร ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นจากความซุ่มซ่ามของนัท ทำให้ภารกิจการเดินทางต้องชะงัก เพราะเหลือรถของน็อตเพียงแค่หนึ่งคัน และบทเรียนครั้งสำคัญที่นัทจะไม่มีวันลืม ทั้งสองจะไปต่อหรือพอแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไป